สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา ร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH นะจ๊ะวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Ghost Soul M กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ผมจะมาทำของ 50 กัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล 55 แล้วนะของ 50 ยังไม่ทำเลย ยังทำเป็นของเลเวล 30 ใส่อยู่เลยเห็นไหมยังเป็นของเลเวล 30 ใส่อยู่เลย ก็ตอนนี้เก็บสะสมพวกกล่องเลเวล 50 ไว้เยอะเลย ก็กะว่าจะมาทำเลยแล้วกันขี้เกียจเก็บอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำก็ไม่ได้ยากหรอกผมเคยทำคลิปสอนไปแล้ว แต่ว่าวันนี้จะมาทำให้ดูอีกทีนึงเลยแล้วกัน ขอเคลียร์ช่องก่อนนะฮะ โอ้มันเคลียร์ไม่ได้ว่ะ มันเคลียร์ไม่ได้ว่ะ บวกเพิ่มแล้วกัน ไหนๆก็เคลียร์ไม่ได้ก็บวกช่องเพิ่มไปเลย เท่านี้ก็น่าจะได้แหละ โอเค เรามาเปิดทำเป็นอะไรดีอะทำอาวุธก่อนเลยแล้วกันครับผมทำอาวุธก่อนแล้วกัน อาวุธผมเล่นปลอกแขน นี่ ปึ๊บ วิธีการทำก็เนี่ย เราจะเก็บกล่องพวกเนี้ยกล่องสีขาวไว้เยอะๆ แล้วก็มาเปิดรวดเดียวฮะ คือ ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้เยอะแล้วทำรวดเดียวดีกว่านะไม่ต้องรีบถ้ามันยังเวลได้อยู่นะวิธีการทำก็แบบนี้พอเปิดเต็มแล้วยังไงต่อเปิดเต็มแล้วก็จะเอาไปผสมกันอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดให้หมดเปิดเต็มแล้วก็จะเอาไปผสมกันในโรงตีเหล็กแล้วก็เลือกเป็นผสมแล้วก็เลือกเป็นหลายชิ้นครับผมเลื่อนลงมาหาอาวุธของเรานี่หาอาวุธของเราคลิกใส่ทีนึงแล้วก็ลงทะเบียนอุปกรณ์สุ่มถ้าเราเลือกลงทะเบียนอุปกรณ์เดียวกันมันจะเอาอาวุธของเรามันจะเอาอาวุธ ปลอกแขนของเราเนี่ยมาผสมกันเองเห็นไหม เห็นไหม มันจะผสมกันเอง แต่เราไม่ต้องการให้มันผสมกันเองเราต้องการให้ปลอกแขนไปผสมกับอย่างอื่นเราก็เลยต้องกดสุ่มเพราะว่าอะไร เพราะว่า เวลามันไม่ติดอะปลอกแขนเราจะยังเหลือเว้ยอันข้างบนอะจะเหลืออันข้างล่างจะหายถ้ามันไม่ติดอะ ปึ๊บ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  น่ะเห็นไหม อันข้างบนเหลือหมดเลยเรากดแบบเดิมปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเคตอนนี้เราทำของสีขาวหมดแล้วคราวนี้เราจะมาทำสีเขียวจะเห็นได้ว่าจะมีบางอันเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้ามันมีโอกาส 4% นะเมื่อกี้ เอาสีเขียวใส่เข้าไปนี่มันเนี่ยโอกาสที่จะได้กลับเป็นสีเดิมเนี่ย 60% โอกาสที่จะเป็นสีฟ้าเนี่ย 37% โอกาสที่จะสีม่วงก็ 3% ซึ่งมันสามารถข้ามไปได้ถึง2ขั้นเลยนะ โอเคเราไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สีฟ้าสีฟ้าดีดี ขอสีฟ้าเยอะๆก่อน หรือข้ามไปม่วงเลยได้ไหมโอ้โหไม่ติดสักอันเลยนะเมื่อกี้ เอาไม่ โอ้โหโอกาส 37% น่ะ ติดยากขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหติดเยอะเลยคราวนี้ มา โอกาสจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็มา โอ้โหมีม่วงหลุดมา1อันโอเคหมดแล้ว มีม่วงหลุดมา1อันโอเคอ่ะ ผสมสีนี้ต่อไป ขอเป็นสีส้มเลยได้ไหมสักอันหนึ่งอ่ะโอ้โหอันนี้น่าจะยาก โอ้โหม่วงทั้งแผง จริงๆแค่สีม่วงก็พอไหม เราจำเป็นต้องไปเล่นถึงสีส้มไหม มันได้เยอะมันเหลือเยอะว่ะเราลองวัดดวงดีกว่าเผื่อได้สีส้ม โอ้ยโอเคได้ส้มอันหนึ่งว่ะได้ทุกสีเลยเนี่ยเขียวฟ้าม่วงส้มได้ทุกสีเลยฮะ โอเคผมพอแล้วคราวนี้ก็จะมาทำชุดครับผมทำชุดก็แบบเดิมเลยเปิดมันให้หมดแล้วก็ค่อยไปผสมแบบเมื่อกี้อีกทีนึงแหละ อ่ะตอนนี้ผมผสมสีขาวสีเขียวจนกลายเป็นสีฟ้าแล้วได้มาเยอะเลยคราวนี้ผมก็จะทำต่อไปให้มันเป็นสีม่วง แก เป็นไปได้ก็อยากได้เป็นสีส้มไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะลองดูว่าได้หรือเปล่า ฟึบม่วงเพียบ ดีมากเลยดอกนี้ มาอีกไหม ไม่ติด ฟึบไม่มีส้มโผล่มาเลยฮะ ม่วง2ได้อยู่ ลองวัดดวงดูไหมว่าจะได้ส้มหรือเปล่าสักอันเนี่ย ขอสักอันโอเคมีมาแล้วโอเคได้ โอเคได้ส้มมา1อันถือว่าดีเลยแหละคราวนี้ก็จะเป็นพวกไอ้นี่ครับผมพวกแหวนสร้อยพวกนี้เนี่ยจะทำยากหน่อยทำให้มันเป็นสีสูงสูงนี่ยากหน่อยเพราะว่าเราเปิดทีนึงมันจะกระจัดกระจายมากคือนี่เห็นไหมเราเปิดทีนึงมันจะได้แต่ละส่วนไม่เหมือนกันไม่เหมือนเสื้อก็คือได้เสื้อนึกออกไหมก็เอาเสื้อมารวมกันเลยแต่แต่ละส่วนเนี่ยไม่สามารถรวมกันได้มั่วซั่วนะแหวนก็ต้องเอาแหวนมารวมกันสร้อยก็ต้องเอาสร้อยมารวมกันอย่างเงี้ยฮะอ่ะตอนนี้ผมทำพวกแหวนพวกอะไรจนหมดแล้วนะกล่องของผมเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นสักสีไหนบ้าง โอเคได้เท่านี้แหละได้เท่านี้ก็เล่นเท่านี้เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้เนี่ยพลังป้องกันของเราเนี่ยมีอยู่ 1,695 แล้วถ้าบวกของที่เราทำของ50ไปเมื่อกี้บวกเสร็จแล้วก็จะเอามาใส่เดี๋ยวมาดูกันว่า 1,541 หรอ 1,541 อ่ะตอนเนี้ยมันจะเป็นเท่าไหร่ปอกแขน50ใส่วิญญาณใส่วิญญาณไหนดีว่าใส่สัก อุ้ย 61% ไป ติดได้ป่ะ โอเค อันนี้ 69% ติดได้ป่ะโอเคติดฮะ ใส่เข้าไป เรามีเยอะมากเลยไอ้สร้อยเนี่ยสร้อยวิญญาณเนี่ย ลองวัดดูไหมเอาพวก 29% นี้ไหม 21% ติดยากมากเลย ไม่เอาดีกว่า ติดเด เฮ้ย เรามีสีส้ม แล้วก็ โอ้จะรั่วเลยแล้วไปทำสีม่วงทำไมวะเนี่ยโอ้แล้วติดดีด้วยนะเมื่อกี้ยังไม่พลาดเลยอ่ะบ้าไปแล้ว เอา นั่นเห็นไหม ล้มเหลวเลยคราวนี้ หัวร้อนแล้วอ่ะ 29% ถ้าติดนี่เอ้าติดเฉย 29% ติดเฉยฮะ ล้มเหลวว่ะ เฮ้ยมันมียันด้วยเหรอยันอันนี้ เพิ่มโอกาส 3% เหรอไม่เอาน้อยไป 3% เอง อุ้ย damage ไปถึงอ่ะ300แล้ว damage อ่ะเอานี้ใส่กากๆเนี่ยเพิ่มไป24แต้มยังไงก็ติด 77% อ่ะหมดพอดีโอเคคราวนี้เสื้อฮะ เสื้อไป โอ้แตกอะไรก็แตกเลย อ่ะอะไรก็แตกเลยว่ะ โอ้ โหยากแล้วคราวนี้แตกรัวๆฮะ โอ้ย เหี้ยแล้ว ใส่ไปเลย 24% โอ้โหยังไม่มีอะไรติดเลยว่ะ โอ้โหมันเหลืออีกกี่ทีเนี่ย เหลืออีก3ทีโอ้เสื้อโคตรเน่าอ่ะ โอ้เสื้อโคตรเน่าบอกเลย โอ้เสื้อเน่ามากครับ โอ้เสียดายว่ะ เสียดายเสื้อ โอ้โห ที่สุดท้าย ติดด้วยที่สุดท้ายไม่ติดด้วยดูดิ โอ้โหเสื้อเน่ามากเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาดูซิ นี่ ปึ๊บ สปิริต อ๋อแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าอันเดิมอยู่อะเพราะว่าเราใส่ไอ้ 29% ติดไอ้ระดับสูงๆอะมันติดอันหนึ่ง มันก็ดีกว่าอันเดิมอยู่แล้วก็บวกครับเอาไปบวก ได้แค่3เท่านั้นแหละบวกเยอะกว่านี้กลัวแตก <laughs> บวกแขน แล้วก็ อู้อันนี้เยอะมากมีเป็น100ใบ แต่มันก็ได้แค่3เท่านั้นแหละเราจะบวกเยอะไปทำไม100ใบ บวก3จริงๆเราทำปลอกแขนเยอะๆแล้วก็มาบวกก็ได้นะใบบวกเราเยอะมากเลยแต่ผมขี้เกียจทำว่ะ ผมมาทำแค่นี้แหละทำพอเล่นได้ได้ทดสอบแค่นั้นแหละคือเขาแจกของมามันก็ดีแหละอันนี้โอกาส 100% เฮ้ยดีว่ะอันนี้โอกาส 70% ไออันที่พวกนี้คือ 70% นะในเซิร์ฟเกาหลีผมเอ้า อ๋ออันนี้ลดระดับโอเคโอเคเข้าใจแล้วลดระดับเอาก็บวก เห็นเป็น 100% นึกว่าติด 100% ไงที่ไหนได้ลดระดับ เห็นไหม3เป็น2เป็น4โอเคพอละ 51% นะรอบต่อไปใครจะบวกก็บวกโอเคเราเป็นเสื้อคราวนี้เป็นเสื้อฮะ บวกไปโอ้โหมีน้อยว่ะ10อันเองอะ บวก2ปึ๊บพอ2แล้วก็ใส่ยันแดง ใส่ยันทอง เป็น4ไปเลย โอเคได้ใส่อันใหม่เข้าไป พลังโจมตีกลายเป็น 4,200 4,217 1706 ตอนนี้ใส่เข้าไปกลายเป็น 1898 แต่ว่าเลือดน่าจะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยจะ 50,000 แล้วถ้าผมใส่พวกนี้ด้วยก็น่าจะเลือดพุ่งอะ เลือดพุ่งจูด นี่ เลือดพุ่งจูดยังไม่ 50,000 อีก สร้อยปะสร้อยเพิ่มเลือด อ่ะสร้อยเพิ่มเลือดอ่ะ 50,000 แล้ว แล้วมีส่วนไหนอีกเนี่ย กำไล ตุ้มหู ตุ้มหูข้างเดียวไปก่อนนะลูก อีกข้างมัน เดี๋ยวนะ ถ้าสีขาวมันจะดีกว่า30ไหม ดีกว่าว่ะแต่ว่า อ๋อคือเลือดมันเพิ่มเยอะกว่าแต่ status ไม่มีโอเคเราเอาไว้ก่อน แล้วก็อันนี้แหวนเราเปลี่ยนไปแล้วมีอะไรอีกวะเข็มขัด50อู้แต่อันเดิมของเราเป็นสีทองเลยนะอุ้ยแต่อันนี้ก็ดีอยู่นะเราต้องทำเข็มขัดสีทองมาเปลี่ยนของมันปะโอเคเราค่อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำทีหลังพวกนี้ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนตอนนี้มีเลือด 50,000 แล้วฮะพลังลบทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 100,000 นิดๆนะครับผมกับชุด50อยากดูอีกตัวไหมอีกตัวหนึ่งผมก็50เหมือนกันอีกตัวคือนักพจน์ที่จริงนะผมเล่น5ตัว50หมดเลยแต่ไอ้2ตัวนี้มัน50ก่อนมันเลยเก็บกล่องได้เยอะกว่าโอเคนักพจน์เดี๋ยวผมไปอย่างเร็วๆแล้วกันตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จหมดแล้วว่าผมจะได้อุปกรณ์สีอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะได้เร็วอ่ะตอนนี้ผมทำเสื้อเนี่ยได้สีส้มทั้ง2ตัวเลยนะแต่อาวุธเนี่ย ได้แค่สีม่วงว่ะแล้วผมมาซื้ออาวุธจากร้านค้ามาแล้วรอบนึงมาทำไปชุดหนึ่งแล้วก็ได้แค่สีม่วงผมก็เลยรู้สึกว่าผมเนี่ยโมโหมากเลยผมจะใช้เพชรที่เขาแจกให้มันนี่แหละซื้อเหรียญทองตรงนี้ นี่ ซื้อ 2 อันเลย 4,800,000 ทองปึ๊บเพราะว่าผมไม่รู้จะเอาเหรียญทองไปซื้ออะไรแล้วไง 4,800,000 ทอง เพื่อที่จะอัดอาวุธเป็นสีส้มเพราะผมโมโหมากอ่ะตอนนี้เสร็จแล้วเงินที่ผมซื้อไปเมื่อกี้มันมีทั้งหมด6ล้านตอนนี้เหลืออยู่3ล้านเพราะว่าพวกแหวนพวกตุ้มหูก็ได้ซื้อเพิ่มอยู่ดีฮะผมจะทำเป็นม่วงทั้งเซตไงนี่เห็นป่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะจากเลือดเนี่ย30,000แล้วก็ค่าพลังทั้งหมดเนี่ย87,000เนี่ยค่าพลังอะไรตรงเนี้ยดูตรงนี้ดูเอาแล้วกันจำเอา ใส่อาวุธเข้าไปก่อนม่วงอันสุดท้าย ฟึบ โอเคเฮ้ย เลือดไม่ถึง50,000ว่ะ42,000ว่ะ เลือดน้อยว่ะไอตัวเนี้ยอ๋อเพราะว่าผมไม่ได้อัพ con ด้วยแหละไอตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ผมไม่ได้อัพ con เหมือนตัวอื่นอ่ะผมติด con ไว้1ทุกตัว ทุกการอัพ stat ผมติด con ไว้1แต่ตัวนี้ผมเป็น dex 3 int 4เอ้ย dex 3 int 1มันก็เลยเลือดน้อยเลือดไม่ถึง50,000แต่ไม่เป็นไรมาดูตรงเซตนี่ที่ผมต้องทำสีม่วงทั้งเซตเพราะว่าถ้าใส่เป็นเซตอ่ะมันจะบวก status เพิ่มเว้ย นี่เห็นไหม3ชิ้นเนี่ยจะได้ Effect P Attack ไปอีก103แล้วก็ M Attack อีก103แล้วก็ถ้า5ชิ้นก็จะได้ HP 410นะฮะแล้วถ้า7ชิ้นเนี่ยก็จะได้ของตามนี้เลยแต่มันเหมือนมันจะ7ชิ้นแล้วหรือเปล่าเพราะว่า1 2 3 4 5 6 7มันจะ7ชิ้นแล้วหรือเปล่า แต่ผมว่ามันบั๊กแน่เลยไอ้ตรงเนี้ย เพราะว่าผมใส่ครบ7ชิ้นแล้วเนี่ยเหมือนเอฟเฟกต์มันแสดงอยู่เนี่ยแต่มันไม่ขึ้นว่าเป็นเอฟเฟกต์7ชิ้น งง มันรวมอาวุธไหมเอ้ยรวมอาวุธด้วยว่ะ แต่ว่าสูงสุดมันก็7ชิ้นน่ะแค่ประดับอ่ะ แค่ประดับ7ชิ้นผมว่าก็น่าจะครบเสร็จแล้วนะแต่ไม่เป็นไรช่างมันก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้มาทำเซต50นะฮะก็ยืนแบบผมว่าเลือดเนี่ยแทบจะไม่ต้องลดเลยหลังจากเนี้ยถ้ายังตี monster 50อยู่ monster พวกนี้เลือดเนี่ยแทบจะไม่ลดแล้วเพราะว่าเซตเราเนี่ยโหดมากคือไม่ต้องทำดีมากมายขนาดนั้นครับผมก็เนี่ยทำประมาณนี้มันก็เล่นได้แล้วจากที่เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยที่ผมลองเล่นมาผมมันก็ทำประมาณนี้แหละก็ยืนสบายๆเลยนะถ้าเราจะเป็นสายฟาร์มหาของมาขายอะไรอย่างเงี้ยทำของขายหา M มาขายอะไรเงี้ยมันไม่ต้องทำอะไรดีมากมายแต่ถ้าเราจะเป็นสาย PVP อ่ะมันก็ต้องยัดหน่อยนึกออกไหม ประมาณนี้แหละไปละบ๊ายบาย